พลอยจะมารีวิวนิดนึงนะคะ คุณแม่คะคุณแม่ไปอยู่ตรงนู้นถือกล้องให้พลอยหน่อยเดี๋ยวพลอยโชว์ฝีมือการตอกเส้นอย่างนี้แล้วก็มองเห็นไหม นี่เห็นลงมาอีกนิดดาวหน่อย
เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
นั่น เพราะว่าแม่เขามองไม่เห็นนี่นะ เนี่ยนะคะก็จะปวดตรงนี้ปวดก้นย้อยนี่นะคะปวดก้นย้อยปวดบริเวณนี้เนี่ยนะคะ
อืม
นะคะเดี๋ยวพลอยจะตอบนี่ไง
โอ้โห
ศิษย์ของพ่อ หนนะคะ วันนี้พลอยมาที่บ้านของพ่อหนนะคะมาเยี่ยมท่านอาจารย์ตอกเส้นนะคะพลอยจะโชว์เทคนิคลีลาการตอกเส้น คุณลูกค้าเทคนี้เป็นจริงนะคะ
โอ้โห โอ้โห
เป็นยังไงคะคุณลูกค้า
เดี๋ยวครับ
โดนไหม
ตรงนั้น
อุ้ย ถูกไหม
โอ้
นี่นะคะโอ้ยลูกค้าบอก
โห
มันลองถามไหม ปวดตรงไหนเจ็บ เป็นผลดีของการตอกเส้นนะคะนี่คือเทคนิคการตอกเส้นนะคะ ที่นี่นะคะบ้านของอาจารย์พ่อหนนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีเลยดีเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป็นยังไงคะ จิ๊บๆเลยใช่ไหม
ดีแล้วดี
ถ้าหากใครอยากจะตอกเส้นกับครูพลอยก็ไปที่ร้านครูพลอยนะคะร้านนวด555นะคะอยู่ในปั๊มเอสโซคลอง2ถนนรังสิตนครนายก49นะคะและปั๊มบางจากคลองหลวงคลอง4ค่ะ search ดูได้เลยนะคะร้านนวด555นะคะ ตามไปนวดเลยนะคะ นี่นะคะพลอยตอกเส้นศิษย์ของพ่อหนนะคะ
โอ้โห
โอ้โหคุณลูกค้าบอก ยอดเลยใช่ไหม พลอยตอกแล้วนะคะเดี๋ยวพลอยจะให้ดูเทคนิคลีลาของพ่อหนนะคะติดตามชมนะคะ พ่อ ดูพ่อตอกเส้นเลย อาจารย์ตอก เบาท่านกะน้ำหนักได้ถูกนะเก่งมาก ลูกศิษย์เก่งอาจารย์ก็ต้องเหนือกว่าเราอีกนะคะลูกศิษย์เก่งก็ต้องได้ครูดีนะคะครูดีลูกศิษย์ถึงจะเก่งได้นะคะการถ่ายทอดวิชานี้ต้องทำด้วยใจค่ะ การรักนะคะรักการรักษา บำบัดแบบพื้นบ้านนะคะ คุณลูกค้าเป็นมานานหรือยังคะ นานแล้ว อ๋อ พ่อหน ที่หมู่บ้านอะไรคะพ่อ
บุรีครับ
จังหวัดเพชรบุรีอยู่ใกล้กับหัวหินใช่ไหม
น้ำตกป่าละอู
อยู่น้ำตกป่าละอู
15 กิโลเมตร
มาเที่ยวหัวหินนะคะตลาดหัวหินทะเลหัวหินก็อยู่ใกล้ๆนะคะก็แวะมาหาอาจารย์พ่อหนได้นะคะ
ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ
จ้าเบอร์โทรเลย
096 196 2988
อีกครั้งค่ะ
096 196 298
หากท่านอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะคะ
สามแยก
แถวเพชรบุรีหรือเนี่ยแก่งกระจานนี่นะคะ ก็ตามมา
อยู่สามแยกป่าเด็งตอนนี้
สามแยกประเด็น
สามแยกป่าเดงเขาเรียกตรงนี้เนาะค่ะ นี่ก็มานวดกับพ่อหนได้นะคะ คนชากังลาวนะคะ ท่านเก่งเรื่องการแก้อาการนะคะขาชาปวดสะโพกนะคะ ท่านนี้จะเป็นปวดหลังแล้วก็ร้าวลงสะโพก จะมีอาการขาชาด้วยค่ะ เป็นมานานหลายปี แต่ ลูกค้าไม่ค่อยได้นวดใช่ไหม อ๋อคุณลูกค้าไม่ค่อยได้นวด เพิ่งมารู้จักกับพ่อหนนี้มีคนแนะนำหรือรู้จักทางช่องทางไหนคะ
มีนายกสอง
ฮะ
มีนายกอบต
โอ้เมียนายกอบตเป็นคนแนะนำนะคะ
ป่าเด็ง
นายกอบตป่าเดงใช่ไหม เพราะว่าพ่อหนท่านยังไม่ติดป้ายเลยค่ะ ท่านไม่ได้ติดป้ายแต่ท่านมีงานตลอดเลยนะคะ คนมาให้ท่านรักษาแบบบำบัดนะคะ แบบพื้นเมืองไทยโบราณเรานะคะ ตอกเส้นกดจุดแก้การนะคะ ปวดสะโพกแล้วลงขาชาหากท่านใดนะคะ มีอาการนวดที่ไหนแล้วไม่หายรักษาที่ไหนไม่หายก็ ให้ท่านมาที่นี่นะคะ ป่าเต็งท่านอยู่แถวเพชรบุรี ให้ท่านมาหาอาจารย์พหลเลยค่ะหากท่านอยู่กทมอยู่ปทุมนะคะ ไปหาครูพลอยลูกศิษย์ของอาจารย์เลยค่ะ <laughs> เพราะว่าใครอยู่ทางโน้นก็ใกล้ทางโน้นก็ไปนะคะ ใครอยู่ทางนี้ก็สามารถที่จะมาหาท่านอาจารย์ได้นะคะอาการเจ็บป่วยนะคะ ปวดหลังปวดสะโพกนี้เป็นอะไรที่ทรมานค่ะ เพราะว่า
ประมาณนี้
เป็นแล้วมันรักษายากหมอยังต้องผ่าตัดนะคะ ทางออกของแพทย์ก็คือผ่าตัดนะคะ ก็ ทางเลือกนะคะ อันนี้เป็นทางเลือกการ
ภูมิปัญญาภูมิปัญญา
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ กดตรงนี้นะคะท่านตอกตรงนี้นะคะตะกี้พอตอกตรงนี้นู่นไปถึงฝ่าเท้าเลยนะคะ บางทีเรากดอย่างเดียวนะคะ การนวดนะคะ ผสมผสานกันกดอย่างเดียวมันก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะคะ
ที่กดที่กด้
เราใช
ที่กด การงัดคันดี
ดูวิธี กดนะคะ กดจุด นี่ท่านกดไว้นะคะ กดตรงใต้ ข้อสะโพกนี่ใช่ไหมอาจารย์ดูนี่เทคนิคกันนะ
ใกล้ๆก้นกบใกล้ๆก้นกบ
จะใกล้ก้นกบใช่ไหม
ดูก้นกบ
กดไว้ท่านก็โยกโยก
การงัดคันดี
เขาเรียกคานงัดคานดีดนะคะ เคยได้ยินไหมคะ
กดอย่างเดียวไม่อยู่อ่ะ
นี่คือเทคนิคเคล็ดลับของการ รักษา คนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ เป็นสูตรเคล็ดลับนะคะ ปล่อยรู้สึกโล่งวาบนะคะ ไหนดูซินะ เห็นไหมคะโอ้ สุดยอดนะคะสุดยอดเลยสุดยอดเลยที่ไหนไม่มีนะคะมาที่นี่นะคะ อาจารย์พ่อหนเท่านั้นนะคะที่จะมีการรักษาแบบนี้นะ หากท่านมาอยากมาหาอาจารย์ก็มาเลยค่ะอยู่เพชรบุรีตรงหัวหินนี่ค่ะไม่ไกลเลยนะคะป่าละอู ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะครูนะครับถูกนิดเดียวเลยนะคะสำหรับพ่อหนที่ถูกมากเลยพลอยบอกเลยว่าถูกมากๆท่านไม่ได้เป็นแบบทำแบบเป็นธุรกิจนะคะทำอยู่กับบ้าน ช่วยเหลือคนนะคะทำด้วยใจจิตอาสานะคะไม่ได้แบบว่าเรียกร้องเงินทองอะไรมากมายนะคะแล้วแต่บูชาครูเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองค่ะนี่หายากนะคะคนที่ให้ด้วยใจแบบนี้นะที่อื่นเขาเรียกราคาสูงนะคะการรักษาคนกระดูกทับเส้นนี้โอ้โหเป็นบางที่ใช้เงินสูงนะคะ สำหรับพ่อหนแล้วใช้เงินน้อยมาก มีแค่ค่าครูให้ท่านเท่านั้นเอง เล็กๆน้อยๆโอ้ยลั่นกรุ๊ปเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดลั่นกรุ๊ป อันนี้ค่ะดึงขานะคะปรับสมดุลข้อสะโพกนะคะ นั่นเทคนิคนะคะหายากนะนั่นจึ๊บนะเห็นไหมลั่นกรุ๊ป คุณพ่อทำให้ดูอีกสักนิดนึงคุณพ่อทำท่าไหนคะ อันนี้ปรับหัวไหล่นะคะท่านจะปรับหัวไหล่คนไหล่ติดสะบักจมนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะเป็นอะไรที่ทรมานมากถ้าหากใครท่านใดที่เป็นสะบักติดสะบักจมปวดแขนนะคะ นี่นะคะท่าน เป็นเทคนิคพิเศษนะคะบางท่านนะคะการกดไหล่อย่างเดียวบางท่าน บางครั้งน่ะมันยังช่วยไม่ได้นะคะถ้าเป็นมากๆนะมันต้อง มีเทคนิคเสริมนะคะ ต้องใช้เทคนิคเสริม คนมีประสบการณ์เท่านั้นนะคะที่จะเข้าใจเทคนิคอันนี้นะคะใครอยากเรียน คุณพ่อรับสอนไหม
รับสอนครับ
อ๋อคุณพ่อรับสอนนะคะติดต่อตามเบอร์
0961962988
อีกครั้งหนึ่ง
0961962988 ครับ
นะคะหากท่านใดจำไม่ได้ก็ inbox เข้ามาคุยกับพลอยได้นะคะ คลิปนี้นะคะพลอยงามตาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายพบกับคลิปหน้านะคะพลอยจะเก็บบรรยากาศ
ไปได้เนาะ
การนวด ของพ่อหนมาฝากนะคะ
เป็นไงครับ รู้สึกว่า
ดีขึ้นไหมคะคุณลูกค้าถีบขึ้นมาเบาขึ้นเนาะ นี่นะคะพอจะเก็บบรรยากาศในการมาเที่ยวป่าละฮูมาฝากอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้พลอยมาที่มาหาท่านพ่อนะมาหาครูบาอาจารย์ก็เอาเทคนิคของครูบาอาจารย์มาฝากให้ FC ได้เห็นนะคะ ท่านใดที่เป็นหมอนวดก็สามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้งานได้จริงค่ะ บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ ใครอยากเรียนออนไลน์กับครูพลอยก็ติดต่อมาได้นะคะ สอนนวดออนไลน์ค่ะครูพลอยสอนนวดออนไลน์ค่ะ ค่าคอร์สไม่แพงเลยค่ะ299 บาทเท่านั้นเอง ติดต่อมาได้เลยนะคะ 063-848-4738 ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ